สวยงามค่ะ โอ้ยไข่เดียวค่ะพี่น้อง ดอกสวยๆด้วยค่ะ สาวรัตน์บ่ได้ขูดขาตัดขาให้เบิ่งเด้อพี่น้อง มื้อนี้บ่มีขาตั้งกล้องขาตั้งกล้องเสียค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะวันนี้สาวรัตน์พาพี่น้องมาเขาป่าค่ะเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นกูคันธนามเนาะพี่น้อง นี่มาเที่ยวได้เด้อพี่น้อง อากาศดีๆ ร่มรื่นพาลูกพาหลานมาเล่นเล่นก็ได้ค่ะ ป่าโพนทรายเนาะค่ะ ป่าใกล้บ้านพิกัดเดิมเนาะค่ะ มาค่ะไปยังน้ำสารัดค่ะว่ามื้อนี้เฮาสิพ้อบ่เพราะว่าช่วงนี้ก็คือเห็ดละโงกกำลังออกค่ะ มือสองมือที่ผ่านมาเนาะสารัดก็ได้อยู่ เห็ดปวกบ่แม่นเห็ดปวกว่าผิดค่ะพี่น้อง เห็ดละโงกเหลืองค่ะ ละโงกเหลืองละโงกขาวตอนนี้กำลังออก ไปค่ะไปลุ้นนำกันว่าสิโชคสิหมานบ่มื้อนี้สิพ้ออีกบ่ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวสารัตสิพาพี่น้องไปเบิ่งหม่องที่สารัตได้มือสองมือที่ผ่านมาเนาะว่ายังเหลือบ่ มันขึ้นอีกบ่หรือว่ามีคนมาเคลียร์แล้ว เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งนำกันค่ะ ไปค่ะ นี่สารัตพามาเบิ่งหม่องที่สารัตได้ เห็ดละโงกกลุ่มหนึ่งเนาะค่ะ เฮามาส่องเบิ่งว่า ยังเหลือบ่แต่ว่ามามื้อนี้ เฮาเพิ่นเคลียร์ไปหมดแล้วค่ะน่าสิออกอยู่เพราะว่า หลังจากที่สารัตได้ไปอีกมื้อหนึ่งบ่ได้มาเนาะค่ะ นี่มีฮอย พี่น้องเพิ่นก็มาหาคือกันฮอยเพิ่นเคลียร์ซะหมุนมีสีไฟหมดแสดงว่าหมดแล้วพี่น้อง บ่มีแล้วค่ะ โอ้ไข่ละโงกค่ะพี่น้อง ละโงกเหลืองค่ะพี่น้อง ดอกแรกแหกหมานเฮาหยางมาพอเนาะ ไข่เหลืองๆค่ะพี่น้อง เด้อพี่น้องอีกไข่หนึ่ง บ่ไข่ดอกค่ะเพิ่นโผล่แล้วอันนี้ อันนี้ก็มีฮอยคนเพิ่นหาไปแล้วพี่น้องเพิ่นน่าสิบ่เห็นเนาะ ดอกงามๆ อีกดอกหนึงค่ะพี่น้อง สาวรัตน์บ่ได้ขูดขาตัดขาให้เบิ่งเด้อพี่น้อง มื้อนี้บ่มีขาตั้งกล้องขาตั้งกล้องเสียค่ะพี่น้อง พี่น้องสาวรัตน์ก็ เห็ดละโงกค่ะพี่น้องนี่ แต่ว่าเห็ดก็เห็นเป็นดอกเดียวเนาะกำลังโผล่อยู่ดอกหนึง นี่ไข่เดียวค่ะพี่น้อง ดอกสวยๆ เลยค่ะ สำหรับยังมาพ้ออีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง ลองเคลียร์เบิ่งแล้วหังบ่เห็นค่ะ เห็นอยู่ดอกเดียว ดอกสวยๆ ค่ะ มาเก็บนำกันค่ะ สวยงามค่ะ เก็บหม่องละน้อยค่ะ หม่องละดอกสองดอกค่ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งอีกดอกหนึ่งค่ะ ดอกหนึ่งค่ะ มันปูค่ะพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ แต่ว่าเพิ่นบานนะพี่น้อง สีสวยๆ ค่ะพี่น้อง เห็ดมันปูค่ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็งามอยู่ เห็ดเผิ้งดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง เนี่ย ดินตุ่มๆ ค่ะพี่น้อง ดอกสวยๆ ดอกตุ่มๆ อยู่ค่ะ สองดอก สองดอกที่พี่น้อง นั่นปอดเลย สองดอกงามๆ เลยค่ะพี่น้อง เห็ดมันปูพี่น้อง ดอกสวยๆ อยู่ก็เก็บเอาก่อนค่ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งดอกนึงค่ะพี่น้อง เป็นนี่ โอ้ คุณน่ะ มันก้อนเลย แต่ว่าก็เสียไป เพราะว่าเพิ่นขึ้นมานำกันหมดค่ะ เห็ดเผิ้งขี้จั่วค่ะพี่น้อง เห็ดถ่านค่ะพี่น้องเนี่ย ดอกอ่อนๆ เห็ดหยังเนาะพี่น้อง โอ้ย คือเกิดเป็นหมู่แท้เนาะ เห็ดกินบ่ได้ โอ้ เขาดีใจหมด เพราะว่ามันเห็ดระโงก ซากลากอยู่พี่น้อง นึกว่าระโงกขาวเป็นเห็ดพิษเนาะค่ะ กินบ่ได้นี่ แต่ว่างามแท้ๆ ไปค่ะพี่น้อง ไปส่องต่อค่ะ นี่สาวรัตน์ก็ย่างมาผู้เดียวค่ะพี่น้อง บ่าวต้นบ่าวกรก็มานำกันอยู่ แต่ว่าเข้าป่าแล้วเฮาก็แยกกันเนาะ แยกกันหาค่ะ สาวรัตน์ก็ย่างเลาะมาผู้เดียว มาเด้อค่ะ มาส่องเป็นหมู่สาวรัตน์เนี่ยค่ะ ก็โชคเมื่อหมาน ผู้ใดตาดีพ้อเห็ดระโงก ออกจากกลุ่มใหญ่ๆ ให้ได้เก็บนำกันเนี่ยค่ะ เห็ดตัวปกอื้อให้เก็บอยู่ค่ะพี่น้อง เก็บทุกชนิดเห็ดค่ะพี่น้อง ว่าแต่กินได้เนาะ ขาวดินค่ะพี่น้อง เห็ดขาวดินพี่น้อง ดอกงามๆ อยู่ค่ะ เห็ดเผิ้งค่ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งขี้จวก ขาวดินค่ะพี่น้อง ดอกแข็งๆ ด้วยสวยๆ ค่ะ ดอกงามค่ะพี่น้องเพิ่น เห็ดมันปูค่ะพี่น้อง ดอกสวยๆเลยค่ะพี่น้อง โอ้พี่น้องเฮาขอเห็ดข้าวจี เห็ดข้าวกีข้าวกำค่ะดอกงามๆเลยพี่น้อง ถ้าเราก็สิบ่ได้ตัดให้เบิ่งเด้อค่ะบ่มีขาตั้งกล้องเนาะเมื่อวานก็ไปเฮ็ดขาตั้งกล้องเสียนี่เด็ดเอา <laughs> อีกดอกนึงค่ะพี่น้อง สวยๆค่ะ โอ้นี่พี่น้องดอกนึง เพิ่นเตะถิ่ม เอาสิบ่เห็นเนาะ ดอกง่ายๆอยู่ค่ะพี่น้อง พื้นป่ากะสิโล่งแบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง ตลาดมาหมองโล่งๆเนาะค่ะ เข้าไปข้างในกะ ยุ่งหลายแห้ง ตลาดออกมาข้างนอกแต่ว่าก็พอได้เก็บอยู่ค่ะ เมื่อกี้กะเซียน มีเห็ดสารพัดเห็ดค่ะพี่น้อง เอาเขามาแล้วเนาะได้หยังก็เก็บเอา ไปค่ะเฮาไปซองกันต่อค่ะ เห็ดเพิงดอกนึงค่ะพี่น้อง เห็ดเพิงหวานค่ะ หมากอีหยังเนาะพี่น้องนี่ผู้ใดหูจักเนี่ยค่ะแต่สำหรับว่ามันสิกินได้อยู่ค่ะนี่ รู้สึกว่าสิเคยกินอยู่แต่ว่าก็จำบ่ได้ค่ะกินแต่เป็นเด็กน้อยค่ะแม่เราพามาเก็บเนาะ ผู้ใดหูก็บอกสาวหลานเด้อพี่น้องนี่ เห็ดกอเห็ดกอแดงค่ะพี่น้องโอ้บาง มันก็สีบางแน่เด้อพี่น้อง ดอกนี้บ่ฮู้ว่าได้บ่เนาะ อ๋อเป็นเน่าแล้วค่ะนี่ เน่าแล้ว เด้อค่ะพี่น้องเฮา ย่างมาแต่ข้างพุ่นเหรอค่ะ ย่างเลาะมาแต่ทางพุ่นทางหน้าอัน แม่นค่ะว่าผู้เดียวก็เลยย่างเลาะมาหั่น พี่น้องเพิ่นมาแต่ บ้านสว่างเนาะค่ะบ้านไกลกันเพิ่นมาหา เพิ่นก็หัวกับเขามาคือกัน ดอกฟักทองค่ะพี่น้อง ดอกงามอยู่ค่ะ เฮ็ดอัน นกขุมเนาะค่ะพี่น้องนี่เฮ็ดเพิง พี่น้องเพิ่นอันบ่กล้ากินค่ะเพิ่นเก็บอันมาให้สาวรัดนี่ เพิ่นว่าพ่ออยู่อันข้างหลังหลายอยู่เพิ่นว่าเดี๋ยวสาวรัดสิย่างกลับไปเบิ่งทางพุ่น ย่างสวนกันมาเนาะค่ะพี่น้องไปค่ะไปลุ้นน้ำกันค่ะเฮาสิพอบ่ก็สิบ่ไปหม่องหกเท่าไหร่ยุ่งหลายแห้งพี่น้อง ดอกงามค่ะพี่น้องเฮ็ดดิน เห็ดดินดอกสวยๆค่ะพี่น้องดอกง่ายงามแห้ง ว่ามันเห็ดเผืองพี่น้องโอ้ เห็ดละโงก บานเด้อค่ะดอกน้อยๆแต่เพิ่นหางบานน่ะมีดอกเดียวแผ่แว่อยู่ โอ้นี่พี่น้องอีกดอกหนึ่งค่ะ เพิ่นหางน้อยแห้ง ระโงกเหลืองค่ะพี่น้อง เขาไข่ดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง โอ้ย แมงกินเพิ่นแว่งหมดพี่น้องเอ้ย แต่ว่าแข็งดีอยู่ค่ะ เห็ดนาเลียค่ะพี่น้อง ดอกสวยๆเลยค่ะ ป๊าดพี่น้อง มันดอกเห็ดบ่ละนี่ โอ้ย เบิ่งเนี่ย นี่มันเพิ่นบานคักบานเนี่ย บานปิ่นไปจังสัน เห็ดเผิ้งค่ะพี่น้อง แม่นอยู่ค่ะเพิ่นน่ะ แล้วรัดว่าแม่นบ่แม่นดอกเห็ด ว่าแม่นใบไม้หงายเจอเดืออยู่ ดอกงามๆเลยค่ะ เห็ดผึ้งช็อกโกแลตเนาะค่ะ เห็ดผึ้งเขา เห็ดผึ้งหอม เห็ดขาวดินค่ะพี่น้องนี่ เพิ่นบานแล้วล่ะ แต่ว่าก็แข็งอยู่งามอยู่ค่ะ พาไปเบิ่งกัน คุณยาย คุณยายลาวขุดมัน โอ้ ได้หลายอยู่พี่น้องนั่น กำลังเพิ่นจะต้มแซ่บ มาอันซ้ำนิ้วมือนิ้วก้อยพี่น้อง บางเทื่อมันบ่เป็นนั่น สำหรับบางเทื่อมันบ่เป็นก็ขุดบ่เป็น เบิ่งคุณยายลาวอั่นขุด อันนี้ก็ค่ะ ปลามาพ้อกันเนาะบ้าน ใกล้บ้าน นี่เบิ่งคุณยายขุด มันลึกบ่ค่ะ
เออ ก็ลึกก่อน
ว้าย นั่นพอแล้วเบิ่งแน่พี่น้อง โอ้ เป็นตามันแท้ แต่ละเครือนี่มีจักหัวค่ะ หรือว่าหลายหัวอยู่
อันเดียว หัวเดียว บ่ หัวเดียว หัวเดียว
โอ้ย นั่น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  พามาเบิ่งคุณยายลาวขุดมันเด้อพี่น้อง พามาอันส่องเห็ดแล้วบ่พ้อ พ้อคุณยายลาวขุดมันก็เลยพามาเบิ่งขุดมัน นั่นนั่นนั่น นั่น โอ้ เป็นตามันคัก บักดินทรายแหม นั่น กบพร้อมไว้ถ้ากินปีหน้าพี่น้อง คุณยายลาวก้นแล้วลาวขุดนำ ไอ้ลาวอันกบนำเด้อพี่น้อง
บ่ อันมันสิตายแหม
แม่นค่ะ นั่นน่ะดีแล้ว
คนทางอื่นเพิ่นก็มาก้น เพิ่นก็ซาว
เพิ่นก็ไปเลยเนาะ
บ่ถมบ่
นี่เอาไว้ได้กินโดนๆค่ะพี่น้อง เบิ่ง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  ลุ้นนำคุณยายลาวขุดแป๊บเดียวก็ได้ เบิ่งแน่ ว้าย เป็นตามันคัก <laughs>
หัวน้อยเพิ่นเลยล่ะ
โอ้ย เป็นตามันแท้
น้อยอยู่ล่ะ
นั่น อันใดมันน้อย คุณยายลาวก็บ่เอาเนาะค่ะ ลาวก็เอาฝังไว้ก่อน
ฝังไว้มันเกิดปีหน้า
โอ้ย ขึ้นไหม โอ้ย เป็นตามันอยู่ คันเบิ่งเครือมันเป็นน่ะ มันเป็นขี้ดินทรายค่ะพี่น้อง ปาดโพนทรายเนาะ เป็นขี้ดินทรายขุดง่ายค่ะ แต่ว่าสาวรัตน์เบิ่งอัน เบิ่งเครือมันบ่เป็น ถ้าคุณยายมานะ คุณยายสิมันอย่างคักเลย คุณยายบ่ได้มาแล้วพี่น้อง ย้านล้มก็เลยบ่ให้มา นอนอยู่บ้านไว้ถ้าล้างเห็ดให้ <laughs> ให้อยู่บ้านถ้าล้างเห็ดอย่างเดียว
เบิ่งหัวน้อยๆเนี่ยก็
โอ้ย เนี่ย
บ่มีเนาะ
ค่ะ เด้อพี่น้อง พาไปเบิ่งกะต่าเพิ่น นี่เฮามาพ้อกันหลายเทื่อแล้วในป่านี่ เบิ่งมื้อนี้เพิ่นหมานคักพู้นน่ะ หรือว่าสิเต็มกะต่าไปหามาทางใด <laughs> โอ้ย หมานคักพู้นน่ะ
ค่ะ
ย่างนำหาบ่ต้นบ่กอนบ่ทันพ้อกันอยู่ ก็ย่างหารอมาเรื่อยๆเพิ่นว่าเพิ่นอยู่ทางนี้แหละแต่ว่าอยู่หม่องใดบุ ป้าดพี่น้องอันมาพ้อพี่น้องเพิ่นพ้อเห็ดไข่เด้อออกเป็นหมู่นี่ คุณน่ะบักงามหนึ่งพี่น้องเก็บเลยค่ะ
ดอกบาน
โอ้ย ตลอดยางหลอลองบ่เคยพ้อจังซี่จ้าเทื่อพี่น้องคุณน่ะ ให้ขอเบิ่งกับตาได้ค่ะคุณน่ะบ่ นี่อ่อนซ้อน คุณน่ะเห็ดละโงกกันบ่ค่ะนี่
จ้ะ
ป๊าด
โงกขาว
โงกขาวหมานคัก
หมานหมาน
หมานหมานหมานเดี๋ยวสิย่างไปหาพ่อน้ำเพิ่นเป็นหมู่ <laughs> เอ้ยหนูยังบ่ทันได้พ้อจังซี่จักเทื่อเด้ เพิ่งเขากี้ค่ะพี่น้องนี่ดอกนึง ดอกใหญ่ๆค่ะนี่ ไปเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวสาระสิย่างออกจากป่าแล้วค่ะ เดี๋ยวสิออกไปหาบ่ต้นบ่กอนอยู่ข้างนอกเนาะเมื่อกี้กับพ่อ FC เพิ่นเนาะเพิ่นว่าพ้อกันหลายเที่ยแล้วค่ะอยู่ในป่า บ้านไกลกันเนาะเข้ามา เพิ่นกับตาเพิ่นโอ้ยเพิ่นหมานค่ะ นี่ค่ะพี่น้องเฮาออกมาพ้อกันแล้ว สองบ่าวสวัสดีค่ะสวัสดีย่ามสิกลับที่เดียวเด้อพี่น้อง ตอนเช้ามาต่างคนต่างไปมาเบิ่งผลงานกันค่ะวันนี้เฮาแยกย้ายกันไป นี่พี่น้องสองบ่าวเพิ่นก็ได้หลายอยู่ ได้ชูเฮ็ดพี่น้อง อันนี้ของสารัตเนาะค่ะนี่ ได้มื้อนี้ก็ได้ละโงกนิดหน่อย ไปค่ะสำหรับคลิปนี้ไว้สิมีจับนี่ <laughs> คลิปหน้าพ้อกันไหม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ